กลับมาในชั่วโมงสุดท้ายแล้วคุณผู้ฟังครับ Sunshine Radio Thailand เนี่ยแล้วก็ต้อนรับทางหน้าเพจของ Sunshine Radio Thailand Fan Page ด้วยนะครับ มาเจอกันแบบสดๆผ่านหน้าจอบ้างดีกว่านะครับเวลาเราออนไลน์แบบนี้รู้เลยว่าจะต้องมีศิลปินมาเยือนเราแน่นอนนะครับอ่ะวันนี้ต้อนรับนะน่าจะพร้อมแล้วเนาะนะครับ TG TIGER หรือว่าน้องเสือนั่นเองนะครับ สวัสดีครับเสือ
สวัสดีครับ
เสือเปิดจอได้ไหมอะเสือ
โอ้ผมไม่มีกล้องอะครับผม
เอาเหรออ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เปิดในแล็ปท็อป
เอาเหรอ เอาตายแล้วนึกว่าน้องเสือแบบว่าผ่านแบบโทรศัพท์หรือว่าใน พวกแท็บเล็ตอะไรอย่างนี้มา อันนี้คือแบบว่า call ผ่าน อะไรมาคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ก็มีเสียงออกอากาศทางวิทยุแล้วก็ทางออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยนะเสือนะนะครับสบายดีใช่ไหม
ครับ สบายดีครับ
เพิ่งจะมีโปรเจกต์พิเศษไปเมื่อไม่นานนี่ใช่ปะเท่าที่เราเห็นกัน
ใช่ครับมาฝากเพลง
เออนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เรารอกันแบบไม่นานมาก ก็คือปล่อยซิงเกิลใหม่มาเลย แล้วก็พิเศษมากเนาะซิงเกิลนี้นะครับสำหรับเพลงชื่อว่า 24 365 ถูกไหม
ถูกต้องครับ
โอ้โหเพลงนี้ความพิเศษเยอะมากเลยอะเสือนะครับ ต้องเล่าเท้าความก่อนว่ามันเป็นความตั้งใจของการแบบทำเพลงออกมาเต็มเต็มเพลงด้วยการแต่งเองเลยถูกปะ
ใช่ครับใช่
เออนะครับถามถึงตอนที่เราแบบว่าคิดแล้วก็แต่งเนื้อหาดีกว่าว่าตอนนั้นเราคิดแล้วก็รู้สึกอะไรอยู่อะทำไมถึงแบบเขียนได้แบบนี้ขึ้นมาเล่าเรื่องแบบนี้ขึ้นมาครับเสือ
คือเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเพลงน่ารักๆใสๆครับคือผมไม่เคยแต่งเพลงแนวแบบนี้มาก่อนปกติจะแต่งแบบแนวแรปจ๋าๆเลยไม่ก็แบบ
ครับ
sad sad R&B อะไรแบบนี้ครับแต่ว่าเพลงนี้ผมว่า
ครับ
เออมันมีความน่ารักมีความเป็นตัวเองมันมีความแบบ ขี้เล่นอะไรมากขึ้นอะครับก็เลยแบบอยากแต่งแนวนี้มาแล้วก็เป็น
ครับ
beat แนวแบบเกาหลีๆไปทำที่เกาหลีด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออเข้ากับ beat แบบนี้ดี
ครับอินเตอร์มากเลยเนาะในเรื่องของแบบแค่ดนตรีก็คืออินเตอร์แต่พอเนื้อที่เสือแต่งก็คือมันเข้ากันไปหมดเลยอะนะครับในจังหวะที่เราคิดแล้วก็แต่งเนื้อหาเพลงเนี้ยใช้เวลาอยู่นานไหมครับเสือ
ใช่ๆอินเตอร์มาก ผมเพลงนี้ไม่นานเลยครับแบบอยู่ดีๆผมก็
ครับ
อยู่ในห้องอยู่ในห้องออฟฟิศผมอะแล้วก็เขียนๆไปก็นึกออกว่าอยากแต่งมาออกมาแบบเนี้ย แบบ
ครับ
คิดไม่นานเลย
เออแต่จุดเริ่มต้นของเนื้อหาเพลงนี้ตอนนั้นเราคิดแล้วรู้สึกอะไรกับเรื่องนี้อยู่ที่อยากจะเล่าอะครับ
ก็มันเป็นเพลงคิดถึงใครคนหนึ่งอะครับคิดถึงแบบ
ครับ
คิดถึงผู้หญิงคนหนึ่งก็ได้สมมุตินะครับก็คือ
ครับ
ในตอนนั้นผมอาจจะมีอารมณ์แบบว่าเออคิดถึงคนคนนี้อยู่แล้วก็ไม่ได้คุยกับเขามานานมากมันเป็นความคิดถึงที่แบบ
ครับ
ติดต่อเขาไม่ได้หรือว่าแบบห่างกันมานานจนคุยกันไม่ได้คุยกันต่อไม่ได้อะไรแบบเนี้ยผมก็เลยแบบ
ครับ
เออมีฟีลแบบนี้เขียนออกมาได้มาแบบเนี้ย
อ๋อนะครับเป็นอย่างงี้นั่นเองแล้วก็เล่าไปตามความรู้สึกตาม feeling เลยนะครับจนแบบว่า
ใช่ครับ
แต่อยากจะรู้จังเลยจังหวะนั้นนะที่เรากำลังเขียนไปอะความดนตรีอะมันเป็นแบบที่เราต้องการแบบนี้เลยเปล่าที่เสร็จเป็น master มาตอนนั้นมันมาแบบนี้เลยไหมครับ
ใช่ คือเขาส่งโปรดิวเซอร์เขาส่ง beat มาก่อนส่งดนตรีมาก่อนครับก่อนที่ผมจะเขียนก็เลยแบบ
ครับ
ผมก็เขียนเนื้อเพลงให้กับเมโลดีให้มันเข้ากับ
อ๋อให้ลง beat
beat ใช่ใช่
เออนะครับแล้วจังหวะที่เราเขียนไปทำไปแน่นอนว่า จุดของเพลงนี้เองมันไปเซอร์ไพรส์ที่ว่าต้องบินไปต่างประเทศด้วยแล้วก็ไปร่วมงานกับหลายๆคนเลยถูกเปล่าเออตอนนั้นเราใช้เวลาอยู่ที่ต่างประเทศนานขนาดไหนอะครับที่เกาหลีใต้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับก็ไม่นานมากคือผมเขียนคือเขียนแล้วทำทุกอย่างเสร็จที่ไทยก่อนเสร็จแล้วค่อยไปต่างประเทศเพื่อไปเข้าห้องอัดไปอัดที่นู่นนะครับก็ใช้เวลาเข้าห้องอัดแค่2วันเองครับก็เสร็จแล้ว
ครับ ครับ
แล้วเขาก็ทำ
อ๋อ
นู่น ทำพวก production ที่นู่นเองของเขาอะครับ
ครับ
แต่ว่าไปอัดแค่2วัน ที่เหลือก็ได้ไปเที่ยวเกาหลีด้วยอะไร
อืม เออๆๆถือว่าถือโอกาสไปพักด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่
เออนะครับทีนี้เดี๋ยวให้เสือ list ให้เราฟังดีกว่าว่าคนที่ร่วมงานกับเราในครั้งนี้มีใครบ้างนะเสือเห็นว่าแบบเยอะมากไอ้ตั้งแต่ featuring เลย featuring นี่คือใครนะฮะ
ก็ featuring คือศิลปินเกาหลีเป็นผู้หญิงชื่อว่า Giselle นะครับเป็นศิลปินแนว
ครับ
R&B ครับแล้วก็
ครับ
มีโปรดิวเซอร์ของฝั่ง Giselle ก็คือ คุณ Max Song นะครับชื่อว่าคุณ Max Song
ครับ
ก็เพลงนี้Production Producer ก็คือกับบริษัทชื่อว่า Soundpot Studio นะครับกับคุณ
ครับ
Andrew ครับแล้วก็คนที่ทำ beat เนี่ยครับชื่อว่า Go Dash
ครับ
ครับ
โอ้โหเยอะมากนะร่วมงานกันแบบ อินเตอร์มากเนาะเพลงนี้เนาะ
อินเตอร์ก็เออเพิ่งรู้จักกันที่นู่นหมดเลยอะ
นะครับ โอ้นะครับไม่อยากจะรู้ว่าตอนที่เราประสานงานจะไปร่วมงานกันนะอันนี้คือดีลกันนานไหมคุยกันนานไหมฮะ
ก็ที่จริงไม่นานมากครับผมเจอกับตัวแทนบริษัทนี้ตอนที่เขามาไทยช่วงน่าจะมกราครับถ้าจำไม่ผิด
อืมครับ
อุ๊ย
โอ้ไม่นานจริง
เออน่าจะใช่ประมาณเนี้ยครับประมาณมกรา
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ
ใช่แล้วก็
โอ้แล้วจังหวะมันได้มากเลย
ดีลกัน แป๊บเดียวก็
อืม
บินไปเกาหลีไปทำเลยไม่ยากมากคุยกันได้ง่ายครับเขา
โอ้โห
professional มาก
ครับ เออเนาะแล้วก็ได้เพลงที่แบบว่าคือฟังปุ๊บแล้วมันติดหูมากคุณผู้ฟังที่แบบขอเข้ามาให้เราเปิดทุกๆวันก็คือแบบเปิดได้ไม่รู้เบื่อเลยอ่ะเป็นจังหวะเพลงที่ดีมากเนื้อหาก็น่ารักด้วยอย่างที่เสือบอกไปทีนี้ตอนที่ไปร่วมงานกับจีเซลเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิตอนแบบไปร่วมงานไปเราอัดแยกกันถูกไหมเป็นไงบ้างตอนที่ทำงานร่วมกัน
<chuckles> ครับ อัดแยกกันครับคือผมยังไม่ได้มีเวลาเจอเขาเพราะว่ากลับมาไทยก่อน
อ๋อ
ที่เขาจะได้อัดใช่
อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อ
ก็เลย ยังไม่ได้มีโอกาสเจอกันเลยแต่ว่าเขาก็น่ารักมากที่อัดให้ผมแล้วก็แบบร่วมทำเพลงด้วยกันอะครับคือ
อืมอืม ครับ ครับ
เขาก็มีชื่อเสียงระดับหนึ่งในเกาหลีแล้วอะครับก็
ครับ
รู้สึกดีรู้สึกยินดีมากที่แบบที่เขาได้มาช่วยงานนี้กับผม
ตอนสื่อสารกับจีเซลนี่ยากไหมอะเพราะว่าแน่นอนว่าอัดแยกด้วยบวกกับว่าเราก็คือต่างชาติกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ยากครับก็มีตัวกลางก็คือบริษัทที่นู่นครับบริษัทที่ผมไปอัดด้วยเขาก็แนะนำให้ว่าคนนี้มาแนวแบบนี้คือผมแบบ
ครับ อื ม
ผมไม่ค่อยรู้จักศิลปินแบบแนวนี้มากเท่าไรที่นู่นนะครับเขาก็เลยแนะนำให้ว่าเออคนนี้น่าจะ
ครับ
work อะไร
ครับเออพูดถึง part การทำงานเพลงเนี้ยมีจุดไหนที่รู้สึกว่ามันยากมากๆเลยแต่ว่าก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเสือ
มันยากที่เราแบบเราอยู่คนละที่กันเลยอะครับคือแบบว่าถ้าผมอยากแก้อะไรอะมันจะแก้ยากมากแต่ว่าคือมันก็ไม่มีอะไรที่ต้องแก้เลยครับคือแบบผมแค่พิมพ์ไปบอกเขาว่าเอออยากเพิ่มนู่นเพิ่มนี่หรือว่าลดนู่นลดนี่เขาก็เข้าใจเขาก็ทำได้ง่ายเลยครับคือที่ยากสุดก็คือแบบไม่ได้เจอกันตัวต่อตัวเนี่ยครับแค่นี้
ครับ อืม ครับ อืมอืมอืมครับ เนาะเพราะไม่งั้นก็คือเราสามารถแบบชี้ได้บอกได้ edit ให้เราเห็นได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ๆใช่
เออนะครับแต่วันนี้พอแบบอยู่ไกลกันแต่การสื่อสารก็คืออย่างที่บอกไปว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ยุคมันทันสมัยมากขึ้นพิมพ์นิดแก้หน่อยก็คือเสร็จเลยได้
ใช่
master ที่ดีเลยนะครับครั้งแรกที่เสือมาฟังตัว master ที่กำลังจะปล่อยสู่ออกสาธารณะเนี่ยความรู้สึกแรกเป็นไงบ้างอะครับเสือ
รู้สึกว้าวมากเลยครับคือแบบ
ครับ
มัน Production คือแบบสุดๆเลยครับคือ
ครับ
น่าจะเป็น Production ที่แบบ ที่แน่นแน่นมากๆแน่นสุดที่ผมเคยทำมาก่อนเลยครับคือรู้สึกว่า
ครับ
ฟังครั้งแรกก็รู้เรื่องเลยว่าระดับอินเตอร์มันเป็นอย่างงี้ แต่ว่าคือก็ไม่ได้บอกว่าที่ไทยคือสู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าคือ
เนาะ ครับ
ผมอยากทำเพลงแบบแนวนี้มันเป็นแนวแบบเกาหลีอยู่แล้วครับผมก็เลยรู้สึกแบบอยากทำที่นู่นเลยดีกว่าอะไรแบบนี้คือก็ออกมาดีออกมา
ครับ เนาะแล้วได้ production เกาหลีด้วย
ผลตอบรับ ใช่ครับ
อืมนะครับก็เลยได้ sound ที่มันแบบมิติเต็มไปหมดเลยแต่ว่าลงตัวมากเลยนะครับตอนที่เราปล่อยเพลงนี้ไป ใน YouTube แล้วก็แฟนๆเข้ามาเจอเข้ามาฟัง feedback กลับมาหาเสือไงบ้างอะครับ
ดีครับดีผมก็รู้สึกภูมิใจครับรู้สึกดีใจที่
ครับ
ส่วนมากทุกคนชอบนะครับก็
ครับ
ผมอะให้เพื่อนสนิทฟังตั้งแต่ก่อนเพลงปล่อยอะครับฟังส่งให้ฟังก่อนนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยเป็นเพลงที่ติดหูมากติดหูที่สุดที่เคยทำมาแล้วก็แบบ
ครับ ใช่ อืม
เออรู้สึกมันเป็นมันแหวกแนวของตัวเองนิดหน่อยด้วยอะครับแล้วก็คือ
ครับ
ผมรู้สึกว่าออกมาดีครับ
เลยกลายเป็นมิติใหม่ของเสือเหมือนกันเนาะเพลงนี้เนาะ
ใช่ครับ
เออนะครับในเรื่องของ MV บ้างดีกว่ามิวสิกวิดีโอนี่ใครเป็นคนแบบว่าคิดเส้นเรื่องของ MV เพลงนี้ขึ้นมาครับ
มิวสิกวิดีโอนี่ผมทำกับบริษัทชื่อว่า Scene Screen นะครับก็เป็นบริษัทที่
ครับ
อ่าเขาคิดเนื้อเรื่องคิดพล็อตมาเองหมดเลยครับคือผมแค่ให้เขาฟังเพลงแล้วก็แบบ
ครับ
บอกธีมนิดหน่อยว่าอยากจะไปแนวไหนแต่ว่าเขาคิดมาแบบค่อนข้างแบบแนว
ครับ
art มากเลยครับแบบผมชอบมากเลยนะคือมันค่อนข้างลึกค่อนข้างแบบค่อนข้าง dark นะครับแล้วมันก็แบบ
ครับ
ตัดกับเพลงนิดหน่อยครับแต่ผมว่ามันดีมากมันดีมากแล้วก็ผมได้นางเอกก็เป็นเพื่อนสนิทของผมคนหนึ่งด้วยครับชื่อว่านัวเนียนะครับ
ครับ
ก็เป็นมิสแกรนด์
อ๋อมาเล่นให้ด้วย
ใช่ครับ
ครับโอ้อันนี้ถ่ายที่ไหนอะครับที่ไทยปะ
ที่ไทยครับถ่ายที่ไทยถ่ายเป็นแบบเป็น มันเป็นตึกสตูดิโอเป็นทั้งตึกเลยครับก็ใช้ทั้งตึกถ่ายเลย
ครับ โอ้โหเสือถ้าไม่บอกว่าถ่ายที่ไทยก็คือเราคิดว่ามันเป็น production เดียวกับที่เราไปต่างประเทศกันมาทีเดียวเลยนะ
<chuckles> ใช่
โอ้มันอินเตอร์ไปหมดเลยเนาะเพลงเนี้ยไม่น่าเชื่อเลยนะเออนะครับไอ้อย่างการถ่ายทำนี่ใช้เวลาเต็มวันเลยใช่ไหม
Production ก็สวย MV ใช่ครับ ครับ ก็เต็มวันนะครับประมาณ12-13ชั่วโมงครับตั้งแต่เช้าถึงค่ำ
โอ้โหแล้วเสือเอา energy ไหนมาเล่นตลอดวันขนาดนั้นนะ
ก็ MV ก็ประมาณนี้แหละครับก็ปกติก็ทั้งวันก็
โอ
ต้องพักเยอะๆครับนอนเยอะๆใช่ต้องเตรียมพร้อมครับ
้ นะครับ อุ้ยแต่ภาพสวยมากเนาะเขาย้อมสีเขาเซตฉากต่างๆคือแบบว่า
ใช่ๆ
โอ้โหอินเตอร์มากอ่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมตอนนี้ระหว่างที่เราคุยกันไปก็อย่าลืมนะครับฝากเข้าไปแบบดูมิวสิกวิดีโอด้วยนะไป search เลยนะครับสำหรับเพลงนี้พิมพ์ภาษาถ้าเป็นตัวเลขก็คือ24เนาะแล้วก็ตัว colon ใช่ไหม365เจอเลยนะครับสำหรับเพลงนี้จาก TG TIGER นั่นเองนะครับทีนี้เสือมอง plan ไปถึงเพลงต่อไปหรือยังอ่ะเพลงต่อไปนี้เราจะไปในทิศทางยังไงต่อครับ
ก็ผมแต่งเพลงผมคิดเพลงไว้ตลอดอะครับก็ plan ไว้ตลอดครับแต่ว่ายังไม่อยากบอกอะไรมากเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะปล่อยเพลงไหนก่อน
อ๋อ ครับ อ่ะแต่ว่าจะว่าไปนี่คือเวลาเสือปล่อยเพลงอะเซอร์ไพรส์เสมอเหมือนกันนะ ถูกปะ
ใช่ครับใช่ก็เออแบบ
โอ้ นะครับ
ครับ
คือเพลงทุกเพลงที่แบบเสือปล่อยอ่ะแล้วเราฟังกันมาแฟนๆที่ติดตามมานี่เชื่อเหลือเกินว่าเซอร์ไพรส์กับเสือมาตลอดเลยไม่เคยมีเพลงไหนไม่เซอร์ไพรส์เลย
ใช่ เปลี่ยนแนวตลอดครับ
จริงโอ้แล้วกำลังงงว่าแบบเสือสามารถทำได้หลายๆแบบได้ยังไงอ่ะ <laughs> เออในเวลาหนึ่งเออ
คือผมเป็นคนชอบฟังชอบฟังหลายแนวอยู่แล้วครับก็เลยอยากทำแนวที่เราชอบฟังอยากทำแนวที่แบบ
ครับ อือหือ
เออคนอาจจะไม่ได้คิดว่าเราจะทำแบบนี้ประมาณเนี้ย
ครับ เก๋เนอะแสดงว่าแบบเสือต้องรู้แบบลึกๆอยู่หลายๆรูปแบบเหมือนกันใช่ป่ะ
ครับ ใช่ใช่ครับก็เป็นคนฟังเพลงเยอะอยู่
เออ โอ้โหนะครับนี่ไงความเก่งของเสือจริงๆคุณผู้ฟังฝาก support ด้วยนะ
ขอบคุณครับ
อ่ะมาดูใน part MV บ้าง MV คอมเมนต์เข้าไปอ่านมาหรือยังอะเสือมีอันไหนที่แบบว่าอ่านรู้สึกแบบประทับใจมากๆ touch ใจเราจังเลยอะครับ
ก็ไปอ่านบ้างครับแต่ก็ยังคนยังเข้าไปดูยังไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าคือบางคนที่คอมเมนต์ก็โอ้โฮรู้สึกดีมากรู้สึกแบบ
ครับ
รู้สึกดีใจที่เราได้ปล่อยผลงานนี้มาให้คนดูอะครับก็รู้สึกว่า อยากขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู MV เข้ามาติดตามในทุกแพลตฟอร์มเลยครับเข้ามาสตรีมมิงด้วย
เนาะนะครับฝากแบบว่าคุณผู้ฟังเข้าไปแบบเม้นต์กันเยอะๆเข้าไปแชร์กันเยอะๆเข้าไปกดถูกใจเยอะๆเนาะนะครับเพลงต่อไปนี้เสือ
ขอบคุณมาก
plan ไว้ว่าจะปล่อยหลังจากเพลงนี้ไปประมาณสักกี่เดือนนะครับ
ก็ อืมอันนี้ยังไม่ได้แบบลงตัวอะไรขนาดนั้นครับแต่ว่าอาจจะภายในแบบ2-3เดือนอะไรแบบเนี้ย
ครับ ก็ไม่นานก็ไม่นานเนาะอย่างก่อนหน้าเซอร์ไพรส์ที่ปล่อยมาคู่กับพี่บอลใช่ไหมก็ทิ้งช่วงห่างมาแป๊บเดียวก็คือได้ฟังเพลงนี้เลยเนาะ
ใช่ๆ ใช่ใช่ครับก่อนหน้านี้ผม
เออ
ที่จริง อาทิตย์ที่แล้วก่อนที่จะปล่อยเพลงนี้ก็คือปล่อยเพลงเป็นเพลง cover กับพี่บอลเนี่ยแหละครับ
ใช่
เร็วที่สุด เพลงนี้ก็แต่งแนวแบบ
เห็นไหม
โทษทีครับ
นะครับซึ่งอืม
แนวแบบว่า คิดถึงพ่ออะครับเพราะว่าเพลงเนี้ยเป็นเพลง
ครับ
cover ที่บริษัทที่ให้มาทำอะเขามี concept แบบนี้เขาคิดเนื้อเพลงมาแบบเนี้ยแล้วเขาคิดว่ามันเข้ากับพวก เข้ากับเสือได้ผมก็เลยอยากทำเป็นแนวแบบ
ครับ
แนวที่เข้ากับวงมากกว่าก็คือแบบ
ครับ
เออเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันตัวเองครับ
อืมนะครับก็เลยได้มีแบบเพลงให้ฟังต่อเนื่องกันแบบ2เพลงในช่วงระยะเวลาใกล้ๆตรงนี้เนาะนะครับเอออ่ะเดี๋ยวให้ท้ายนี้เสือฝากช่องทางดีกว่าเข้าไปติดตามเสือได้ช่องทางไหนบ้างแล้วก็ฝากให้ไปดูมิวสิกวิดีโอได้ช่องทางไหนบ้างเชิญเลยครับผม
ใช่ครับ ได้ครับหลักๆเลยก็เข้ามาใน IG นะครับ t.g_tiger นะครับ TG TIGER นะครับ แล้วก็เพลงนะครับสตรีมมิงได้ทุกแพลตฟอร์ม
ครับ
Apple Music Spotify
ครับ
Apple Music Spotify YouTube Music แล้วก็ดู MV ที่
ครับ
YouTube ได้เลยนะครับ TG TIGER เพลง 24:365 นะครับ
นี่ไงเออนะครับตอนนี้เดี๋ยวเสือใกล้จะมีแบบว่า plan ทัวร์กลับมาแล้วใช่ไหมช่วงเวลานี้
ใช่ครับใช่ครับที่จริงช่วงนี้ก็ทัวร์อยู่เป็นประจำครับก็แล้วแต่ว่าแบบเข้าช่วงไหนอะไร
อ๋อ ก็ไปตามดูได้ผ่านโซเชียลเนาะว่าเสือจะไปที่ไหนใกล้ตรงไหนก็ไปเชียร์ตรงนั้นเนาะ
อืม ใช่ ถูกต้องครับพัทยาชลบุรีก็ไปบ่อยมาก
นะครับ รู้สึกว่าเสือเพิ่งจะมาพัทยาเออใช่ก็จะบอกว่าเมื่อไม่นานมาเนี้ยเสือเพิ่งจะมาเล่นที่พัทยากับวงไปเองอ่ะเออนะครับ
ใช่ ใช่ๆพัทยาชลบุรีผมไปบ่อยมากระยองโซนนั้นน่ะไป
ใช่
เออเกือบทุกเดือนแหละ
ครับฉะนั้นก็คือฝากแฟนๆเนาะภาคตะวันออกนะตามเสือกันต่อเนื่องด้วยเนาะนะครับ
ใช่ครับนะ
โอเคนี่ขอบคุณเสือมากเลยนะไว้เจอกันใหม่เพลงต่อไปเนาะ
ขอบคุณมากครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยสวัสดีนะครับเสือคร
ครัับสวัสดีครับ
บ บ๊ายบายครับ